มันเกิดจากว่าเห็นนักเรียนเนี่ยไม่ได้หลับได้นอน หรือมีภาระในเรื่องของการเรียนเนี่ยเยอะเกินไปทำให้เด็กไม่สามารถที่จะค้นหาตัวเองได้ว่าตัวเองชอบอะไร มีความสามารถพิเศษด้านไหน
ดีเพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบทำการบ้านเท่าไหร่ ถ้าเด็กจะเก่งจริงเขาเรียนในห้องเรียน เขาก็เก่งได้
รายงานนวัตกรรมโรงเรียนปลอดการบ้าน โรงเรียน Wat Bowonniwet แนวคิด ที่มา และความสำคัญในการสร้างสรรค์นวัตกรรมโรงเรียนปลอดการบ้าน พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 รวมทั้งที่แก้ไขเพิ่มเติม มีความมุ่งหมายเพื่อพัฒนาคนไทย ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้ และคุณธรรม มีจริยธรรมและวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข จากหลักการดังกล่าว โรงเรียน Wat Bowonniwet โดยการบริหารงานของนายเกษมชาติอารีมิตร ผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน ได้ริเริ่มแนวคิดที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับยุคสมัย ตลอดจนสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว รวมถึงสภาพปัญหาของนักเรียนโรงเรียน Wat Bowonniwet ที่พบในปัจจุบัน พลิกวิกฤตเป็นโอกาส ค้นพบปัญหา ค้นคว้านวัตกรรม กล่าวคือ โรงเรียน Wat Bowonniwet เป็นโรงเรียนที่มีเฉพาะนักเรียนชาย นักเรียนส่วนมากให้ความสนใจในการทำกิจกรรม หรือการเรียนด้วยการลงมือปฏิบัติ มากกว่าการเรียนในด้านวิชาการ การให้ภาระงานหรือการบ้าน ซึ่งในแต่ละวันก็มีการบ้านในหลายวิชาที่เรียน การบ้านบางวิชาเป็นโจทย์ที่ไม่สามารถทำได้ด้วยตนเอง การขาดวัสดุอุปกรณ์ในการทำภาระงาน ทำให้ขาดแรงจูงใจในการเรียนและมีความเครียดสะสม ซึ่งส่งผลเสียต่อผลการเรียนในระยะยาว หากปัญหาและอุปสรรคในการทำการบ้านเหล่านี้ ถูกทำให้หมดไป ด้วยการให้นักเรียนได้ทำการบ้าน แบบฝึก หรือทบทวนโจทย์ ให้จบภายในคาบเรียน ภายใต้บรรยากาศที่จะมีครูให้คำแนะนำ และมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนองค์ความรู้กับเพื่อน รวมถึงมีเวลาเหลือเพียงพอที่จะได้ทำกิจกรรมตามความสนใจอื่นๆ ปัญหาเหล่านี้คงไม่ส่งผลเสียเท่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน อันเป็นที่มาของการสร้างสรรค์นวัตกรรมของโรงเรียนวัดบวรนิเวศสำหรับใช้จัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดบวรนิเวศโดยเฉพาะ เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น และนำไปพัฒนาในลำดับต่อไป สู่การปรับการเรียนเปลี่ยนการสอน โดยใช้ทฤษฎี องค์ความรู้ กระบวนการเพื่อสร้างสรรค์และออกแบบนวัตกรรม โรงเรียนวัดบวรนิเวศ ได้ตั้งคณะทำงานเพื่อศึกษารูปแบบ แนวทาง ทฤษฎี และผลงานวิจัยทั้งไทยและต่างประเทศ ในการจัดการเรียนการสอนที่สามารถแก้ปัญหาความเครียดของผู้เรียนได้ โดยได้เสนอให้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอน ให้เป็นแบบปลอดการบ้าน ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย โดยใช้วิธีการเชิงระบบเข้ามาช่วยจัดระเบียบ เพื่อนำไปสู่เป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ โดยสิ่งที่ป้อนเข้าของระบบได้แก่การกำหนดนโยบาย เพื่อรองรับการใช้นวัตกรรมโรงเรียนปลอดการบ้าน การใช้สื่อสังคมออนไลน์ การเตรียมความพร้อม และการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ผ่านกระบวนการคือการจัดการเรียนการสอนและการวัดประเมินผลที่จะต้องสอดคล้องกับจุดมุ่งหมายของนวัตกรรม เช่น การจัดการเรียนการสอนแบบห้องเรียนกลับด้าน การประเมินตามสภาพจริง การประเมินผลเพื่อการพัฒนา และวิธีการสอนแบบปลอดการบ้าน ผลผลิตที่ได้จากกระบวนการและการใช้นวัตกรรมโรงเรียนปลอดการบ้าน จะทำการประเมินจากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ซึ่งในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 นั้น มีการปิดเรียนเป็นกรณีพิเศษจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้ไม่สามารถประเมินผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนได้อย่างเที่ยงตรง เนื่องจากนักเรียนไม่ได้เรียนอย่างต่อเนื่อง แต่ได้ทำการประเมินจากผลการเรียนที่เป็นศูนย์รมสของนักเรียน และนอกจากนี้ยังได้ประเมินจากการสำรวจความพึงพอใจของผู้เกี่ยวข้องทั้งนักเรียน ครูผู้สอน และผู้ปกครองด้วย ข้อมูลสะท้อนกลับ คณะทำงานนวัตกรรมโรงเรียนปลอดการบ้าน โรงเรียนวัดบวรนิเวศ จะนำผลสะท้อนกลับที่ได้จากการเก็บและวิเคราะห์ข้อมูล รวมถึงสำรวจความพึงพอใจ ในการใช้นวัตกรรมโรงเรียนปลอดการบ้าน มาปรับปรุงกระบวนการดำเนินงาน ขั้นตอนในการดำเนินนวัตกรรมโรงเรียนปลอดการบ้าน โรงเรียนวัดบวรนิเวศ จากการประชุมครูผู้สอนทุกคน เพื่อรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ ได้ข้อสรุปที่จะใช้วงจรการควบคุมคุณภาพ หรือวงจรเดมมิ่ง เป็นเครื่องมือควบคุมการดำเนินงาน โดยระยะเวลาที่จะใช้ดำเนินนวัตกรรมปลอดการบ้าน คือตลอดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นการวางแผน ได้จัดประชุมวางแผนการจัดการเรียนการสอนแบบปลอดการบ้าน จัดอบรมเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับครูในการจัดการเรียนการสอนแบบปลอดการบ้าน และประชุมผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อเสนอและขอความคิดเห็น ขั้นการดำเนินการ ได้ประชาสัมพันธ์ เป็นโรงเรียนปลอดการบ้าน ทั้งในสื่อออนไลน์และสื่อสาธารณะ รวมทั้งจัดอบรมครู ด้านการจัดการเรียนการสอนแบบปลอดการบ้าน การวัดประเมินผลตามสภาพจริง และการวัดประเมินผลเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ด้านการเตรียมความพร้อมของสื่อและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ได้จัดสร้างห้อง Smart Classroom ติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ตและ Wi-Fi รวมทั้งติดตั้งสมาร์ททีวีทุกห้องเรียน ได้จัดอบรมครูเรื่องการจัดทำแผนการเรียนรู้แบบห้องเรียนกลับด้าน การผลิตสื่อการสอนออนไลน์ และคณะครูได้ดำเนินจัดการเรียนการสอนแบบปลอดการบ้านตลอดภาคเรียนที่ 1 ขั้นการติดตามผล โดยประเมินผลจากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและความพึงพอใจของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งนักเรียน ครูและผู้ปกครอง ตลอดภาคเรียนที่ 1 และ 2 ขั้นการรายงานผล ดำเนินการรายงานผลต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง และรายงานต่อสาธารณะเป็นลำดับต่อไป